ลงป้ายเหลืองลงป้ายเหลืองลงป้ายเหลืองถอยลงป้ายเหลืองถอยลงป้ายเหลืองปืนเซ็ตไว้
ลงเลยป้ายเหลืองเลย
ลงเลย
ปืนข้างบน
ดีดิกลับมาป้ายเหลืองแล้วลงให้หมด
กลับมาป้ายเหลืองกลับมาป้ายเหลือง
เรื่องอะไร
ลงจันทร์อังคารเลดริปเปอร์จันทร์อังคารเลดริปเปอร์ลงป้ายเหลืองแล้วลงให้หมดป้ายเหลืองแล้วลงให้หมดชุบเพื่อนด้วยจันทร์อังคารเลดริปเปอร์ชุบเพื่อนด้วย
ตายบอกเพื่อนเข้าวอด้วยนะตายบอกเพื่อนเข้าวอตายบอกเพื่อนเข้าวอ
ด้วยนะ
ตายเข้าวอ
ไปเลยไปหน่อย
ดีดีดี
ไอ้เหี้ยตายไอ้เหี้ยตัวเตะระบึงตัวเตะระบึงตัวเตะระบึง
มันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วมันจะหมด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 มันไม่ไหวไม่ไหว
ไหวไหวไหวชิวไหวชิวไหวชิวช่วยขึ้นมาด้วยช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วย ไหวเหี้ยอะไรไหวเหี้ยอะไรเหี้ยมันยาวอ่อน
เปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนไม่หน่อยไปชุบเปลี่ยนชุบเปลี่ยนชุบเปลี่ยนชุบไปแล้วเปลี่ยนชุบไหวไหว
เสียงมึงไหนเนี่ย ไอ้กาลิเสียงมึงไหนเนี่ยไอ้กาลิเสียงมึงไหนเนี่ยอยู่นี่
มีสี่สิบเพื่อนมีสี่สิบเพื่อนมีสี่สิบเพื่อนก็ไหวแล้วไหว
รู้มือรู้มือเอามอรู้มือ
เพื่อนไม่ตายไม่ตายเฮ้ยไม่เอาแท็กเกอร์ทำกูไอ้เหี้ยมันรั่ว
คุยอะไร
ไอ้คุย
คุยอะไรสัตว์
คุยอะไรมึงไอ้เหี้ยตัวจนเลยของก็น้อยไอ้คุยมึงยังจะบัฟอีกเหรอ
คุยเดี่ยวไอเด็กเหี้ยตรงขวามาชุบตรงขวาหน่อยบีทีมาชุบตรงขวาหน่อยบีทีมาชุบตรงขวาหน่อยบีที
ตายเหี้ยกระจอก
โอ้ยเฮียนี่ลงไม่สนใครเลย ป่วย ไอ้เฮียนี่ลงไม่สนใครเลยกูจะตายอยู่แล้ว
ไหวไหว
ไอ้เฮียไม่คมอย่าปาดดิ ไอ้สัสไม่คมชอบปาดไอ้เฮีย
ยัดกับกูดิยัดกับกูดิ
เราจะคืนแล้วเราจะคืนแล้วเราจะคืนแล้วกินยาเลยกินยาลุมยันมันลุมยันมันลุมยันมันมันไม่ไหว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 ไม่ไหวกินยากินยาลุมยันมาเลยลุมยันมันไม่ไหวแล้วเปลี่ยนมีลุมยันมาเลยเปลี่ยนมีเปลี่ยนมีลุมยันมาเลย
เหี้ยขยะนะเหี้ยขยะต้องตีเหี้ยไม่ลงดิ
ชอบดีที่ชุบได้
เราไม่ไปเสียหายเสียงไปไหนเนี่ยเมื่อกี้มันหมุนเด้ง
เราไม่หมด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 เว้ยไม่หมดจริงไม่หมดที่อะไรจับไปหมดที่อะไรควายเราไม่หมดเว้ยตายควายชุบเหี้ยอะไรเหี้ยโง่เหี้ยเสียงตามมึงก็จ้า
ไอ้เหี้ยไม่คมยาปาดไอ้เหี้ย
เล่นแบบรู้มือหน่อยเล่นแบบรู้มือหน่อยเหี้ยมันจะมาจากโง่เล่นแบบรู้มือเขาไม่ไหวเหี้ยกากเว้ย
ขยะ
เว้ยไม้มอเปล่าเป็นไม้ไม้มอเปล่าคือขยะคือเว้นอยู่ในที่เดียว
สายสายสายมันเหลือน้อยแล้วมันเหลือน้อยแล้วคุยกันคุยกันคุยกันเหลือ
ความถังน้ำน้ำหรอไอ้กระจอก
จะตามไปเหี้ยเตะเขาเล่น
ไอ้ฟอไอ้ฟอไอ้ฟอไอ้ตัวเลี้ยไอ้ฟอ
ไปไหนวะไอ้เหี้ยโง่เสียไปไหนวะ
ไปไหนวะไอ้เหี้ยเนี่ยมันไม่เหี้ยแล้วไอ้ที่ไปเสียวเสียวไปไหนอ่ะเสียวมันไปไหนวะไอ้เหี้ยการอยู่นะเสียวการดีดีดีไอ้การเสียวมันไปไหนวะไอ้การเสียวไอ้เสี่ยว
ไปดิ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 ไป
เฮ้ย
ไอ้เสี่ยวฮะ
ไอ้ไอ้เหี้ยลิกเฮ้ยไอ้เหี้ยลิกอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยลิกไอ้เหี้ยเมโยไอ้ไอ้เหี้ยปาร์คไอ้เหี้ยมาเชลอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
เข้าวอ เจ เค
อ๋อไม่อยู่แล้ว
เข้าวอ เจ เค เลสเข้าวอเข้าวอเข้าวอไอ้พวกขยะหมดแล้วขยะหมดแล้ว
เล่นแบบรู้มือก็ไม่ไหวนะครับเล่นแบบรู้มือพวกมันก็ไม่ไหวพวกกูนะครับ
ห่อเลยมึงรีบห่อเลยอย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งด่า
ขับรถมา
เจ เค เลสเข้าวอหน่อย เจ เค เลส
อันเลสพอแล้วไม่บัฟไม่บัฟ
มันยิงปืนมัน
เรียกว่าอะไรนะพี่ปื๊ด
ไม่ลิงไม่ลิงมันเอาเพื่อนเราไป
ขี่รถหนีแล้วเนี่ย
ใส่กระสุนอยู่
เอาไปปื๊ด
มันขี่รถหนีแล้วเนี่ยปืนคือรถห่อไปปืนคือรถห่อไป
ฟันขึ้นแล้วไหวลิงเลยไหวลิงเลย
กำลังไปกำลัง
ไปลาดบนให้พี่ก็ได้หรอ
ได้ได้
หมดเข้าไปแล้วนะ
ตำรวจมาแล้วนะตำรวจมาแล้วนะได้เรามีฮาคิไม่เปิดเลย
มีอาคี
ห่อให้หมดนะห่อให้หมดนะ
ได้เลยนะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะห่อห่อไปไปขอได้
ห่อไม่ได้ห่อเปมาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เล่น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 
เปมาห่อเปมาห่อเปมาห่อเปให้หมด ทุกคนต้องห่อถือนะเว้ย
ให้หมดเลยไม่มีศพไม่หมด
มาไหว้ลิงหน่อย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 
ไม่มีศพในมืออ่ะ
หน่อย
ถือให้หมดเลยไม่ต้องเกี่ยงกันอุ้มนะถือให้หมดถือให้หมด
ไปไปช่วยเพื่อนบ้านลิง
ยูกิยูกิ
ถือศพมาดิ
ยูกิอยู่คนสุดท้ายนะเตรียมเตรียมเปิด
ตำรวจมานะตำรวจมานะ
อยู่ผมอยู่ผมอยู่
อยู่อยู่รอเปิด
เปิดนะอย่า
ตกรถมันตกรถมันตกรถ
ก็หลอกมาเรื่อย
มาหลังไฟหน่อยมาหลังไฟหน่อยคุณเดวไปเล่นตัวนี้
ไปเลยหมดแล้วยูกิ
ไหมไหม
เดี๋ยวว่าลิงสามคัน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 มาหน่อยว่าลิงสามคัน
ช่วยหน่อยไปไปเลย
สามคันว่าลิงสามคัน
หน่อยนะ
มันเสียเยอะกัน
มาเติมว่ายลิงหน่อยใครไม่มีศพ
ใครไม่มีศพมาไหว้ลิงใครไม่มีศพมาไหว้ลิง
ขึ้นรถตรงนี้ขึ้นรถ
ว่ายลิงว่ายลิงใครไม่มีศพมาว่ายลิงหน่อย
เพื่อนหน่อยเติมหน่อยเว้ย
เอารถเอารถโดเนทมาหน่อยพี่พี่จูพี่จู
ห่อแล้วดิห่อแล้วดิ
หน่อยเว้ย
ออกไปใครห่อออกไป
ใครห่อแล้วออกเลยใครห่อแล้วออกเลย
ไม่มาตัวลอยไม่มาตัวลอยไม่มา
ตัวหลุดมันเลยไปย้ำมันต่อ
ลิงว่าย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 ลิง
ไม่มีศพเติมไว้ลิงได้ยินเปล่า
ไปใครไม่ได้ทำอะไรไปไหว้ลิง อย่าห่วงบัฟจนเกินไปมึงตั้งใจเล่นก่อน
นะโฟกัสนะโฟกัส
ไปไปไป
กลับกลับฝั่งนู้นกลับฝั่งนู้น
การโฟกัสเราได้พอแล้วเราได้พอแล้วบอกแล้วเราไหวเฮียมันไม่มีควยอะไรเลย
ชิว
ไว้ลิงไว้ลิงได้
ไป วงนะต่อรอตรงวงนะ
อ๋อนี่นี่นี่อยู่
กองไม้กองไม้กองไม้ฟังก่อนฟังก่อน
เงียบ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 ฟังลุง
ฟังก่อน
ฟังก่อนไอ้ถ้ามึงถ้ามึงมันรู้ไม่ไหวมึงเปิดฮาคิไปเลย
ขอบคุณคุณอะไรเนี่ย
มึงบอกตรงไหนใครไม่ไหวมึงเปิดฮาคิมึงใครที่ถือฮาคิอยู่
ลิตเติ้ลบีมครับ โอ้ยเหี้ยรถตกน้ำ
เว้ยแล้วก็เปิดเล่นไปเลยฮาคิไม่ต้องกลัว
เหี้ยตกตกน้ำตก
ใจเย็นเว้ยอย่าประมาทเว้ยอย่าประมาท
คนที่ไม่ได้ทำอะไรมีหมอเปล่า
ตรงไหน
ตรงไหนมีอะไรเราไปไหม
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ที่ศพมึงเล่นกลุ่มใหญ่จับตัวหลุดไปเรื่อยๆนะเว้ย
ขอคนขอคนเปลี่ยนศพหน่อยค่ะที่ไหนเจอกันไหน
ตำรวจพูดเลยนะเว้ยตำรวจพูดเลยนะเว้ยเดี๋ยวไปช่วย
ฟังทุกคนใครไม่ได้ทำอะไรตอนนี้ ไปรวมกันเลเบลอ่าเลเบลเก่าเลเบลเก่า
เลเวลเก่าเนี่ยไปรวมเลยรวมเลเวลเก่าเลย
ใช่ไปรวมเลเบลเก่าเผื่อมีเพื่อนโซนเซอร์วิส
กดกดปืน
แล้วก็ไปรีของด้วยพวกห่อพวกอะไรไปรี
ผมผมเคสตอน
ตัวหลุดตัวหลุด
เปิดผมรอดแล้วนะ
โอเคโอเค
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ไม่ต้องกลัว
ย้ายย้ายเขาผีนะย้ายเขาผีนะ
เลย ก็หลุดหนึ่งหนึ่งหรือเชี่ยอะไรก็เล่นไปเลยตอนเนี้ยมึงเล่นไปเลยมึงกล้าไปเลยเดี๋ยว
บอกว่าใจถึงน้อย
เดี๋ยวช่วยเอง